รายงานการปฏิบัติงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลำทับ ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2566 วันพุธที่ 11 ตุลาคม 2566 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกระบี่ จัดประชุมโครงการตรวจสอบหลักฐานการจบของนักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2566 ภาคเรียนที่ 1 2566 โดยมีนางสาวสมพิษดวงแก้วศึกษานิเทศ เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกระบี่ วันพุธที่ 11 ตุลาคม 2566 นายสัญญายุบลชิต ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกระบี่ มอบหมายให้กลุ่มตรวจสอบครุภัณฑ์ประจำปี นำโดยนายวราวุธไกรนาที นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ ลงพื้นที่ติดตามสนับสนุนการตรวจสอบพัสดุครุภัณฑ์ประจำปี ในพื้นที่สกร.อำเภอลำทับ และสกร.อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ วันที่ 13 ตุลาคม 2566 สกร.อำเภอลำทับเข้าร่วมกิจกรรมน้อมรำลึก เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตดังนี้ กิจกรรมทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ณ วัดลำทับ กิจกรรมพัฒนาสองข้างถนนณบ้านบางบอนหมู่ที่ 5 ตำบลทุ่งไทรทอง พิธีวางพวงมาลาณศาลาประชาคมอำเภอลำทับ ครูกศน.ตำบล และองค์กรนักศึกษา ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ 2 2566 ณ ตลาดนัดสวนปาล์ม วันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นางโสภาสมหวัง ผู้อำนวยการสกร.อำเภอลำทับ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรสกร.อำเภอลำทับ เข้าร่วมในพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันปิยมหาราช วันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ 23 ตุลาคม 2566 เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ณ ศาลาประชาคมอำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ วันที่ 24-25 ตุลาคม 2566 สกร.อำเภอลำทับ จัดประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการการจัดทำรายงานผลการดำเนินงาน และการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง สา ณ โรงแรมโกลเด้นหินอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ วันที่ 26 ตุลาคม 2566 นางโสภาสมหวัง ผอ.สกร.อำเภอลำทับ พร้อมด้วยนางสุวดีผิวดี นางสาวอาภาพรแก้วพิทักษ์ ครูสกร.อำเภอลำทับ ร่วมพิจารณานักศึกษารับทุนการศึกษา ณ ห้องประชุมสกร.อำเภอลำทับ วันที่ 27 ตุลาคม 2566 นางโสภาสมหวัง ผอ.สกร.อำเภอลำทับ พร้อมด้วยคณะครู บุคลากร สกร.อำเภอลำทับ องค์กรนักศึกษา และนักศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์อุทยานประวัติศาสตร์ย้อนรอยพระเศวต ตัดหญ้าสองข้างถนนปรับปรุงเส้นทางวิ่ง เพื่อรองรับการจัดงานลำทับรำลึกพระเศวตครั้งที่ 4 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลดินอุดม สกร.อำเภอลำทับ ขอขอบคุณครับ